ฉันไม่สวย ฉันจะมีคู่ได้หรอ ฉันไม่ดีตรงไหนถึงไม่มีคู่ อ่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะ มันเป็นตัวผลักผู้ชาย <laughs> ออกไปจากชีวิตคุณ วิธีดึงดูดคู่แท้ คำว่าเมื่อไหร่ คำว่าทำไมนะคะ การที่เรายังไม่ภาคภูมิใจในตัวเอง ยังไม่ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี ยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดคนที่คุณต้องการให้เข้ามาในชีวิตได้ คุณไม่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการได้จริงๆ เวลาที่อารมณ์ของคุณอยู่ในแดนลบนะคะ มันก็จะส่งแต่สิ่งที่มันเป็นด้านลบมาให้ แล้วคุณไม่รู้คุณก็รับ พอคุณไม่รู้แล้วคุณรับมันเป็นยังไงคะ รับมาแล้ว ทะเลาะกันนะ ไม่มีความสุข อยู่กันไม่มีความสุข เจ้าชู้มีมือที่สาม ทะเลาะกันบ่อยมาก ก็กลายเป็นว่าคุณก็ได้เลิกลากัน มันเหมือนกับความกลัวที่คุณบังเอิญไปเห็นคนที่อยู่รอบตัวคุณ ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ไม่มีความสุขในชีวิตคู่ แล้วตัวคุณเองคุณก็อาจจะไม่ยอมรับใครให้เข้ามาในชีวิต เพราะกลัวว่ามันจะเป็นเหมือนคนคนอื่นๆที่เขาเป็นหรือเปล่า มันทำให้คุณปิดกั้นตัวเอง ไม่ยอมที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณ เวลาที่เราอยากจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไป เขาเรียกว่าอย่าจะไป อย่าไปจำกัดตัวเอง บางคนเนี่ยบอกว่าฉันสี่สิบจะห้าสิบแล้ว ใครก็ได้เข้ามาฉันเอาหมด ฉันกลัวว่าฉันจะขึ้นคานแล้ว นะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่การดึงดูดคู่แท้ คู่แท้จะเข้ามาในลักษณะที่คุณไม่รีบ ที่คุณไม่ต้องรีบร้อนเอาให้เขามาเป็นคู่เรา นึกออกไหมคะ สี่สิบ ห้าสิบ คุณอย่าไปกังวลค่ะ ถ้าเกิดว่าเขามาเขามาแน่นะคะ แต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ให้คุณปล่อยวางกับตัวเอง รู้ไหมคะว่าคนที่เขาดึงดูดคู่แท้เนี่ย ดึงดูดคนดีๆเนี่ยนะคะ เขาจะเริ่มจากการที่มองเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ฝึกการชื่นชมตัวเองก็ได้ค่ะ ฝึกบอกกับตัวเองว่าวันนี้ปัจจุบันนี้ ฉันเป็นคนที่ทำอะไรก็ดีที่สุด ฉันเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุด นั่นหมายความว่าคุณกำลังชื่นชมในตัวเอง ในสิ่งที่คุณทำณปัจจุบัน ความสวย ความหล่อมันเป็นยังไงฉันไม่รู้ แต่ที่ฉันรู้ฉันชื่นชมและรักตัวเองในสิ่งที่ฉันเป็น การที่เรารักตัวเองและชื่นชมในตัวเองเนี่ย คือความรักที่เราให้กับตัวเองเนี่ย มันจะเขาเรียกว่ามันจะมีออร่าที่ส่งไปหาใครต่อใครหลายๆคน ที่มองเห็นว่าคุณเอง คุณก็ยังเป็นคนหนึ่งที่รักตัวเอง ดูแลตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เดี๋ยวมันก็จะแผ่แพร่ รัศมีออกไปหาคนที่เหมือนเหมือนกันกับคุณเนี่ยค่ะมาหาคุณ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าการรักตัวเองมันจะดึงดูดผู้ชายได้ยังไง ที่คุณบอกว่าคุณไม่สวยคุณไม่หล่อนะคะหรือ อ่า ไม่ดีตรงไหน คือคือแบบคำที่เป็น negative อะที่คุณเคยพูดกับตัวเองอะ ให้คุณลองเปลี่ยนตรงนั้นอะ เป็นการชื่นชมตัวเอง แล้วให้ ให้ให้สิ่งที่คุณมองว่ามันเป็น negative อะ ให้มันพัฒนามามาเป็นในแดนบวกให้ได้ คุณมองตัวเองว่าคุณไม่ไม่สวยใช่ไหมคะแต่ในเมื่อคุณรักตัวเอง มองตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่สวยเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วเนี่ย ความที่คุณรักตัวเองแบบมันไม่มีข้อจำกัดอ่ะ มันก็จะแผ่รัศมีออกไป หาคนที่เขาคล้ายคลึงกับคุณหรือชอบในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณมี คุณก็จะเจอคู่แท้แต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่ต้องรีบ ให้คุณ เอาตัวเองมาเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองมาเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองอ่ะให้ตัวเองเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองเป็นแรงผลักดันให้ตัวเอง นะคะรักตัวเองให้มากๆเนาะ ลองลองเขาเรียกว่าอย่าไปปิดกั้นตัวเองอย่างเช่นคนที่ กลัวว่าจะเจอคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าไปปิดกั้นตัวเอง ห้าสิบแล้วฉันคงไม่มีแล้วขอขึ้นคานดีกว่าอย่าไปปิดกั้นตัวเองนะคะ เขาเรียกว่า ปลดล็อกซะสิ่งที่เรายึดติดอยู่อะปลดล็อกออกไปแล้วอนุญาตให้คนที่เขาอยากจะเข้ามาเนี่ยเข้ามา แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมรักตัวเอง เวลาที่เราต้องการที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตที่มันเป็นคู่แท้ของเราจริงๆอะ คุณเองคุณก็ต้องตั้งเขาเรียกว่ามาตรฐานหรือ standard ของตัวเองด้วย ไม่ใช่ปล่อยให้ใครเข้ามาก็รับหมดกลัวมันจะ <laughs> รถไฟขบวนสุดท้ายอะไรเงี้ยไม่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 ถึงขนาดนั้นนะคะ คู่ที่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันแบบนานๆนะคะอายุห้าสิบแล้วที่เป็นคู่แท้รักแท้ก็มีเยอะแยะมากมาย อย่าไปกลัวตัวเองจะขึ้นคานอย่าไปกลัวว่าตัวเองจะเป็นขบวนรถไฟขบวนสุดท้ายไม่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 ถึงขนาดนั้น เดี๋ยว แค่คุณปล่อยวางอนุญาต เดี๋ยว เขาเรียกว่าเดี๋ยวเขาก็มา มาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะไม่ต้องรีบ การที่มีมาตรฐานหมายความว่า คุณจะต้องรู้จักตั้ง มาตรฐาน ตั้ง standard ว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย คุณต้องการคนแบบไหน อ่ะบางคนไม่ชอบคนดื่มใช่ไหม สูบบุหรี่ ไม่ชอบใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณตั้งมาตรฐานแบบนี้ ไม่เจ้าผู้ชายเจ้าชู้นี่ไม่เอานะ ผู้ชายพูดเยอะพูดเวอร์ พูดที่มันเข้ากับเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย คุณคุณสามารถตั้งมาตรฐานได้ ผู้ชายเงินเดือนทำงานประจำแบบไหน เจ้าของบริษัทไหม มีเงินเข้าเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย คือ มันอยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะ คุณสามารถตั้งได้ แต่หลักๆอ่ะ มันคืออะไร ผู้ชายแบบไหน อายุเท่าไหร่ใช่ไหม อายุเท่าไหร่ ดื่มไหม สูบบุหรี่ไหมนะคะ มีงานประจำทำไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้มันคือสามารถตั้งได้ เอาแบบเป็นแบบ standard ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายเข้ามาเนี่ยดื่มใช่ไหม มันไม่ใช่มาตรฐานที่คุณตั้งไว้ คุณปัดออกไป อายุไม่ได้ปัดออกไป คือคุณคัดกรองคนที่เข้ามา คัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ตั้งแต่เบื้องต้น หมายความว่า ถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเอง คุณไม่ต้องกลัวค่ะว่า คุณจะไม่ได้คนที่มาเป็นคู่คุณ แล้วคุณจะได้คนที่เป็นคู่แท้ด้วย คุณจะได้เป็น คุณจะได้คนที่เป็นคู่แท้ คู่ที่มีแต่ความรักให้กับคุณ คนดีๆ นะคะ อันนี้มันคือสิ่งที่สามารถฝึก รักตัวเองอยู่กับปัจจุบัน อย่าไปยึดติดของที่มันไม่ใช่ของของเรา เอา ตัวเอง ออกมาโชว์ ความดีสิ่งดี ความสวยความงามของตัวเอง ออกมาให้คนได้เห็น อย่าไปมองว่าตัวเองด้อยไปซะทุกอย่างนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนเจอความรักดีๆนะคะ ทุกคนสามารถหาความรักดีๆได้นะคะ